สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปตกปลาหมอนะครับผมได้กุ้งขาวนี้มาสามตัวนะครับแบ่งมา แล้วจะหั่นเป็นชิ้นๆเนื้อนะครับ ใช้เบ็ดเบอร์ห้า มา เราไปดูกันว่ากุ้งสามตัวนี้เราจะได้ปลาหมอกี่ตัวครับ สวัสดีครับนะนะตอนนี้ เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ หมายนี้ผมได้หมายใต้สะพานนะครับ ก็หย่อนลงไปตรงนี้นะครับ กำลังหาดูอยู่ว่าจะตั้งกล้องยังไงนะครับ เห็นทุ่นไหมครับสีแดงๆ หย่อนลงไปได้ปลาหมอมาแล้วนะครับตัวหนึ่งนะครับ ยังทำกล้องไม่เสร็จดี โอเคครับดูกันครับนะนะ นี่ครับ ปลาหมอ มาแล้วปลาหมอ ครับนานาเดี๋ยวเราจะย้ายหมายไปตรงนู้นนะครับ ใต้สะพานนี่เงียบไปแล้วนะครับได้ปลาหมอสองตัวโอเค โอเคตอนนี้เราย้ายหมายแล้วนะครับ มารอลุ้นครับว่าตรงนี้จะมีปลาไหม แล้วครับ เอา ช่อน ทุ่นหลุด ปลาช่อนครับช่อนตัวเล็ก ทุ่นหลุดเฉยเลย เอาทุ่นขึ้นมาก่อน ครับ ไปเก็บทุ่นก่อน นี่ครับปลาช่อน ใช้ประมาณขวด เอ็ม ร้อย ทุ่นเดินครับ เดินยาวๆเลย นี่ครับปล่อยให้เดินยาวๆเลย เดินยาวๆเดินยาวๆ นี่ครับ ปลาหมอตัวใหญ่เลย <laughs> ตัวใหญ่มากครับเดินยาวๆเนี่ย กินลึกเลย ปลาหมอตัวใหญ่ครับเมื่อกี้เนี่ย เอาละครับเล่นแล้ว เอาละครับ ดึงยาวดึงยาวเดิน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 ยาวมาดูกันว่าจะได้ตัวไหมคนนี้ เดินยาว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 ปลานิลแน่ๆอุ้ยไม่โดน ไม่โดนครับไม่โดน มาดูกันอีกรอบนึง คือปลาถ้ามัน ได้มากัดเหยื่อเราแล้วมันเราไม่ต้องเปลี่ยนเหยื่อนะครับถ้าเหยื่อไม่หมด เพราะว่า มันจะจำได้ว่าเหยื่อก้อนนี้มันเคยกัด เดี๋ยวมันก็จะมากัดอีกคอยดู นั่นไงครับมาอีกแล้ว คราวนี้จะปล่อยให้ยาวไกลกว่าเดิม นี่ครับดึงไปละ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  มันระแวงครับมันค่อยๆกิน โอ้ย ไม่โดน มาครับดูอีกรอบนึงมันยังอยู่นี่แหละ ถ้าปลาเคยกินจุดไหนให้เราขยับ มาที่จุดเดิมนะครับ เพราะเดี๋ยวมันก็จะกลับมากินอีก เดินยาว ยาวเลยยาว โอ้โห ลาก ลากยาว ยังไม่ติดครับ สุดๆเอายากมากครับตัวนี้ต้องเอาให้ได้ครับ อู้ย ไม่ติดอีกครับ เห็นตัวแล้วครับเป็นปลานิล ไม่ใหญ่มากครับ เท่าสี่นิ้ว มาไม้สุดท้ายแล้วครับนะนะ เราจะได้เพิ่มไหม ได้ครับ <laughs> ได้ปลาหมอมาเพิ่ม <laughs> ตัวสุดท้ายพอดีครับ นี่ครับนานาปลาวันนี้ ครับ ที่ได้ก็คือ ปลาช่อน เท่าขวด เอ็ม ร้อยนะครับแล้วก็ปลาหมอตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ปลาหมอตัวเล็กอีกสามตัวนะครับ วันนี้ได้ทั้งหมดห้าแต้มครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปนะครับผมสวัสดีครับ